สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ทีมชาติอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับทีมชาติโปแลนด์ สิงโตคำรามของกุนซือแกเร็ธ เซาเกตลงเล่น 2 นัดชนะรวดนำจ่าฝูงของกลุ่ม คืนนี้แนวรุกฝากความหวังไว้กับเมสันเมาท์ ราฮีมสเตอร์ลิงและแฮร์รี่เคนส่วนผู้มาเยือนของกุนซือเปาโลซูซ่าลงเล่น 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนนอยู่อันดับ 2 ของกลุ่ม คืนนี้มีปัญหาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มีการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้ทำให้แนวรุกต้องฝากความหวังไว้กับคริสตอฟ ปิออนเทคดูแล้วชื่อชั้นตัวผู้เล่นสิงโตคำรามเหนือกว่า คืนนี้ผมมองว่าทีมชาติอังกฤษไม่น่าพลาดเก็บ 3 คะแนนในถิ่นอย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณเพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.